งานนี้หนุ่มเนท มายเมทเนท หลังจากจ้างตำรวจ ห้าสิบ นายทำคอนเทนต์ไล่ล่าเป็นอย่างไรมาตามกันค่ะ ก็ต้องบอกว่าเรื่องราวนี้นั้นนะคะ เป็นที่ถูกพูดถึงอย่างมาก ดราม่าที่ถูกถล่มหนักก็คือ มายเมทเนท เองได้ทำคอนเทนต์เล่นเกมไล่ล่าทีมงานในตึกร้าง ซึ่งได้จ้างเจ้าหน้าที่จำจำนวน ห้าสิบ รายนะคะ ทำเอาชาวโซเชียลต่างแสดงความคิดเห็นเป็นอย่างมาก หลายคนที่ดูคลิปนี้ค่ะ ตั้งคำถามถึงความเหมาะสมในการจ้างตำรวจที่เป็นข้าราชการมาทำคอนเทนต์นี้ และการกระทำตำรวจนั้นส่อไปทางผิดกฎหมายหรือไม่ หลายคนเองก็วิจารณ์ไปต่างๆนานาบ้างก็บอก ตอนที่ตำรวจทำหน้าที่โปรดคิดถึงภาษีประชาชนให้เยอะๆ ทำทุกอย่างยกเว้นงานตนเอง งานนี้นะคะทางด้านของ นายสิทธาทิวารีมาแสดงความคิดเห็นว่าถือเป็นการฝึกร่วมกันครับ ถ้าครั้งหน้ามีอีกตำรวจจะได้เก่งขึ้น ชอบความจ้าเอ๋ตอนที่เจอประชาชน ดูเหมือนใกล้ชิดประชาชนดี ไม่ได้มองเป็นการเสียเวลาราชการหรือประโยชน์แต่อย่างใด อย่างไรก็คงต้องรอติดตามสำหรับประเด็นนี้ค่ะ